ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ยายคุณยายคุณยาย
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ต้องคุณยายถอดยากไม่ต้องถอดยากไม่เป็นไรครับ คุณยายคุณยาย
ครับเดี๋ยว คุณพ่อคุณแม่ลุกเลยครับเชิญคุณพ่อคุณแม่
ถ่ายรูปเลยพ่อแม่
สองคนเลย
แม่อยู่นี่
เชิญคุณพ่อคุณแม่เจ้าหน้าครับ
พ่อยืนกลางก่อน
แนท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 เขาถ่ายเขาถ่ายสองคนก่อนดิเออเราเราเราเป็นส่วนเกิน
แม่แม่ขยับมา
ขยับไปตรงกลางเลยไม่เป็นไร
โอเคมองนี้นะครับมองนี้นะ
เออ
หนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
ดอม ขาขาขาเออนะเหมือนกันอันนี้จะการมา <laughs> นิทการต้องอยู่ตรงกลางอะนะไม่รู้ทำยังไง เอออย่างนี้ไล่เลย
แม่ขยับ แม่ขยับนี้โอเคครับมองนี้นะครับสองครั้งนะ ไปครั้งนะครับแป๊บหนึ่งนะ
พี่ดำยิ้มหน่อยสิครับ
หนึ่งสองเรียบร้อยครับผม
เอาแม่อยู่ตรงกลางบ้างไหม จะได้ดูดีเอาแนทมาอยู่ข้าง
<laughs> โอเคนะครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับผม
อ่ะคุณอีกคู่
อ่าไม่คู่หนึ่งค่ะ
อืมมาดอมนิดหน่อย
นะมองนี้นะครับหนึ่งสองขออีกครั้งนะครับแป๊บหนึ่งนะ หนึ่งสองเรียบร้อยครับผมมองทางนี้นะครับหนึ่งสองครับ หนึ่งสองเรียบร้อยครับผม
พ่อแม่ดีอยู่แล้วเนี่ยยังตายังจะตัดตัดผมให้หลานเลยค่ะ
เออนะจะได้ไม่ต้องอ๋อถ่ายถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแนทแนทต่อก่อนเออนี่ให้ให้ โอเค
ขยับนิดนึงคุณตาขยับตามนิดนึงอ่าโอเคครับมองนี้นะครับ หนึ่งสองขออีกครั้ง
ไม่ได้ ฮะ
เอามาเอามา
โอเค
ยายสลับข้างกัน
อ่า
สลับคู่สลับข้าง
เดี๋ยวจำผิด
ขอสองครั้งนะครับขอสองครั้งนะหนึ่งสอง อีกครั้งนะครับแป๊บหนึ่งนะตรงนี้นะครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับผม
ผมได้เลยตรงนั้นเลยครับ
สองอันสองอันกันไกลได้นี่นี่ ให้โปะตรงนี้อ่า
เดี๋ยว
ค่อยๆตัดนะพร้อมๆกันนะครับ
ให้ปู่ให้ปู่ก่อน
อ่าไม่เป็นไรครับ
จับผมจับผมไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบังอย่าบังกล้องอย่าบังกล้องอ่ะช่วยกัน
โอเคครับผม
ตามไม่พอหน่อย
พอไม่เอาเลขบัญชีไป
กันไม่เข้าอ่ะ
กันไกลยังไงกันไกล
บัญชีไม่มีโฉนดมา
คุณยายมั้ง
ร้องไห้ปลื้มปิ่มหน่อย ดีใจปรับปลื้มใจ
ดีใจดีใจอ่ะโอ้ย
โอเคครับ
เอาเลยสองเลยเอาสองลงสองเลยเลย
ซ้ายขวาเลย
คุณตาคุณตามามาตัดเกมก่อนได้ครับ
ดออ่าเยี่ยมมากอ่าให้คุณปู่ให้ปู่บ้าง
ห่วงเรื่องกันไกลอย่างเดียวระวัง
ระวังย้ายถึงหนังผมไม่นะ
อ่าช่วยแม่จับจับหัวไว้ช่วยจับหัว
เอออ้าว
จึ๊บโอเคเสร็จแล้วนั่งได้
ระวังกันไกลนิดนึง
เอามานั่งนี่อ่าให้คุณตาบ้างคุณตา
ตัดได้เลยครับ
พักไปรับเมื่อเช้ามาให้ปู่ อ่ะคุณตาอ๋อคุณยายคุณยาย
ทำไมอ่ะ
นี่ยายให้พรด้วย คุณตาคุณตา นี่ อ่ะ replay replay เมื่อกี้ replay ครับ อันนี้อันนี้ อ่าแล้วคุณตาให้พรแล้ว อ่าแล้ว คุณตาขอเบิ้ลได้นะ
อ่าได้คุณตาตัดเยอะๆเลย
ตาน่าจะปล่อยนี้หมดเลยนะเนี่ย
ลำดับต่อไปครับคุณพ่อคุณแม่ครับเชิญเรียนเชิญทีละนาเลยครับจะได้ถ่ายรูปได้
ลุงใหญ่ก่อนลุงใหญ่ก่อนเลย
ยืนรอกันนะครับแม่ก็จะได้
เสร็จจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เรียนเชิญญาติผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่ร่วมปล ผมเจ้านาคก็เรียนเชิญมายืนรอด้านหน้าว่าหน้าบ้านได้เลยนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังเริ่มทำการปลงผมเจ้านาคกันแล้วนะครับเรียนเชิญนะครับท่านใดที่ร่วมปลงผมเจ้านาคกันก็ขอเรียนเชิญที่ด้านหน้าบ้านได้เลยครับ
อ่าตัดได้เลยครับ
มือยกบางหน้า
อาเจอคู่หนึ่งเลยครับ
โอ้โหเรียกมีกรรไกรมาพิเศษว่ะ
คุณแม่เชิญเลยครับ
สุดยอด
ว้าวมีกรรไกรส่วนตัวด้วยค่ะ ขอโทษนะคะไม่ทราบว่าก้อนผมนักเรียนบ่อยหรือเปล่า
เอาเลยนี่แม่แม่ตัดก่อนเลยคนนี้ลูกเอาเลยตัดกันตัดเลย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  แหมให้แม่ตัดก่อนก็ไม่ได้
น่าจะมีกล้องซ่อมเยอะดูดิ
ไม่เลยเดี๋ยวเราไม่ได้เก็บไว้ดูเองเอาอันนี้เอาให้เยอะๆเลยคน
มีรูปเด็กรูปเด็ก
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยว
ข้างหน้าเลย
ครับเรียนเชิญต่อไปเลยครับเรียนเชิญลุงลุงป้าป้านะนะ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
เอาเราแล้วที
เรียนเชิญเลยครับ
อ่าเพื่อนเข้าไปสิ
อ้าวใหญ่ไปแล้ว
เวงยังไม่มา เดี๋ยวเวงอ่ะ
อ่ายืนด้านหลังก็ยืนยืนยืนอ่าเอาโอเค
ตัดกัน
โอเคครับ
ไม่เข้ากันหรอคะ
ติด
หายไปคนนึง
อ่านะหนึ่งสองเรียบร้อยครับ เอาเลยตัดได้เลยครับ
นี่ ใช่แล้วตอนนี้แหว่ง
อุ้ยแล้วปิงเอาเล่นผมยาวตรงปอยยาวเลยนะ
เดี๋ยวไปครัวมาตัดผมเจ้าหน้าก่อน
ไฟนะ
ไหน
มาคนคนมาเลยมาเร็ว
พี่ดอมครับ ขอให้มีความสุขความเจริญขอสุขโรคภัยหมดไปนะลูกเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ
นึกว่า ขอให้มีแฟนสวยๆโอ้โหยิ้มเลยวันนี้ยิ้มตั้งนานไม่ยิ้ม
สีกระบวน
ก็กลัวแม่ไม่มีลาครับ
อ้าว เชิญค่ะ
ก็กลัวไม่มีลาครับ
ผมค่ะ
พงมาเลยมาเร็ว
มาคิวต่อไปเลยค่ะ
เออปู่ยะไปไหนเย็บคงเย็บปานไปไหน
เข้าเลย
ไปไหน
พี่ก่อนเลย
ครับเรียนเชิญนะครับพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่ได้ที่มาในงานครับแม่ครัวในครัวเรียนเชิญมาผมผมเจ้าหน้ากันก่อนเลยครับ
ไม่รู้ว่าแกแก
มามาเลยครับเรียนเชิญครับ
ปอนปอน ฝากหน่อย
พร้อมกันได้เลยนะครับ
เรียนเชิญนะครับทุกท่านเลยครับที่มาในงานนี้แล้วเรียนเชิญครับตอนนี้เราร่วมร่วมพิธีของผมเจ้าหน้ากันก่อนนะครับเรียนเชิญวางมือในครัวกันก่อนครับออกมา ผมผมเจ้าหน้ากันก่อนครับ
อ๋อโอเคครับ
เข้าทีละคู่เลยครับรอสักครู่นะเข้าทีละสองเลยนะครับ อ่าสองคน เข้าทีละสองเลยนะครับ
ครับเรียนเชิญนะครับพี่ป้าน้าอาที่มาในงานทุกท่านเลยนะครับ ญาติผู้ใหญ่พี่ๆน้องๆทุกท่านเลยครับเรียนเชิญมาร่วมปลงผมเจ้านาคกันนะครับเดี๋ยวจะได้ทำการปลงผมแล้วก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วจะได้ไปที่วัดกันเพื่อไปรับนาคกลับมาทำพิธีในช่วงบ่ายต่อไปนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่มาในงานนี้เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญด้านหน้าว่างเลยครับมาร่วมปลงผมเจ้านาคด้วยกันนะครับท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วก็เรียนเชิญนะครับมาร่วมทำพิธีปลงผมเจ้านาคกันนะครับเรียนเชิญทุกท่านครับ
เราอยากเป็นรูปยังไง
อ๋ออะไรพี่ตั้งถ่ายวิดีโอไว้ไง เดี๋ยวไปแคปเอาก็ได้เดี๋ยวรูปผมจะภาพแล้วไง อ๋อถ่ายวิดีโอ
เอาส่งทางนี้ก็ได้มาทางไกล
เข้าทีละสองนะครับจะได้ถ่ายพร้อมๆกัน
ให้ใคร ให้ฉันเหรอ ให้ใคร
นึกจะไม่อีกคนละ เจ๊หนิง
เลื่อนนะ
เออนี่ต้องสเต็ปนี้ ต่ำๆนะไป
เธอขวางทางลง
ครับเรียนเชิญเลยนะครับเข้าทีละสองท่านเลยนะครับจะจะได้สวยตัวสวยงามนะครับตั้งแถวกันขึ้นมาเลยครับ มาร่วมทำการปลงผมเจ้านาคด้วยกันนะตอนนี้เราเริ่มพิธีการปลงผมเจ้านาคกันอยู่นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับ ท่านใดที่เดินทางมาถึงในบ้านงานแล้วก็เรียนเชิญมาร่วมทำการพิธีปลงผมเจ้านาคด้วยกันนะครับเรามาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับวันนี้เป็นวันดี วันนี้เราจะได้ทำการ มี เจ้านาคสองเจ้านาคด้วยกันในวันนี้นะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับ
เดินไปข้างหลังช่างเออ ส่งตรงนี้แหละตรงไหนตรงเนี้ย
ไปรับข้างหลังตรงแม่ไม่ดีกว่าเธอ ไปรับข้างหลังตรงแม่แล้วก็ส่งนะ ไปยืนรับข้างหลังเลยเธอ
ส่งให้ข้างหลังอ่ะ
น่าไปรับตรงข้างหลังแล้วก็ส่งข้างหลัง ครับผมครับผม
ตัดผมน้องยังอ่ะ ตัดผมน้องยัง น้องดอมยิ้มหน่อยครับ เออยิ้มหน่อยครับ ตัดให้หล่อเลยตัดให้หล่อเลย เนี่ยคนเลี้ยงน้องเจมส์
เจไม่ต้องกลัวเดี๋ยวขึ้นมาอีกก็หนาหนากว่านี้
ครับเรียนเชิญนะครับท่านใดยังไม่ได้ร่วมปลงผมเจ้านาคกันก็เรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้ แถวใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ มาร่วมทำการปลงผมเจ้านาคกันนะครับเรียนเชิญนะครับ แขกผู้มีเกียรติท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับมาร่วมทำพิธีปลงผมเจ้านาคด้วยกันนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วก็เรียนเชิญมาร่วมปลงผมเจ้านาคด้วยกันนะครับเรียนเชิญครับ
ได้เลยครับ
นะเจเวมา
โกนโกนผมแล้วแต่ถ้าคือถ้าไม่มีอะไรนั้นก็ ไปรับหน้าแต่เราไปรับหน้าเนี่ย
ตัดยังเจเวง ตัดยัง ผมเนี่ยตัดยัง อ้าว
มามาน้องแนทเอาให้เลย
เชิญครับสองท่านได้
เน่งตัดยัง
สารตัดผมยังให้น้องยังสารตัดผมยัง นะนะอย่าลืมตัดผมให้น้องตัดยังตัดแล้วตัดเรียบร้อยแล้วตัดผมยังนะตัดยังตัดแล้ว อีกอ่ะ เดี๋ยวไม่ตัดให้น้อง
<laughs> แต่คนละคน
ครับเรียนเชิญนะครับท่านใดยังไม่ร่วมปลงผมเจ้านาคเรียนเชิญนะครับตอนนี้ หมดแล้วนะครับเรียนเชิญครับ
กล้องมาถ่ายนะ
มีไหมครับ
ใกล้ๆไป
มีไหมครับไม่มีเดี๋ยวจะได้ทำการให้นาคไป
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ด้วย
อินฟูขอถ่ายรูปหน่อย
ทำการปลง นะครับ
ติดตามได้ช่องหมูอ้วนชวนแคมป์นะคะ
ด้านหลังเลยครับ
มีไหมครับท่านใดยังไม่ร่วมปลงผมเจ้านาคเรียนเชิญเลยนะครับ
ชวนเที่ยว ชวนเที่ยวเหรอ
เรียนเชิญมาร่วมทำการปลงผมเจ้านาคกันนะครับตอนนี้ ท่านใดยังไม่ปลงผมเรียนเชิญเลยนะครับ
กินข้าวเปล่า จะนั่งอยู่ข้างล่าง จะเสร็จแล้วดอง
แล้วแต่โกนหัว
ฮะ
โกนหัวแล้วอาบน้ำโกนตรงนี้เหรอ
หมดยังครับหมดแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วมั้ง
เขาโกนบนนี้เหรอ
เอาละครับหมดแล้วฮะเดี๋ยวก็ อ่า
ไป
ครับ
โกนที่ไหนโกนที่นี่เลยไปโกนที่
ครับผมตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยนั่น
ไปถอดเสื้อออกเลยแล้วตัดผม ไม่มีอะไรละเอาวางเลย เอาวางนี่เลย เริ่มเปิด สมัยนี้ยังดียังไม่ค่อยมีถอด สมัยก่อนเป็นแบบอย่างนี้ไม่ต้องถอด
เขาบอกให้ทำแป้ง ไม่ไม่คัด
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องโกนแล้วถ่ายกันเตียง แต่ว่าต้องโกนซ้ำ ฮะ ต้องโกนซ้ำไหม ต้องโกนซ้ำไหม
ไม่รู้อ่ะ อ่ะ ถามอ่ะเจมส์ ทาแป้งได้ไหมคะ
โอ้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 
ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร ลมลมมันเป่า
ลองถือไว้ด้วยถือไว้บูมไว้ด้วย นี่ไว้ใบ เออถืออย่างนี้
พัดลมมันเป่า
ไม่ครับ
หลับตาไว้เดี๋ยวผมเข้าตา นะงานใครว่างานนั้นที่สักเหรอ ที่เอากรรไกรมาจากมาดี
แซวดีครับ
แต่ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ถ่ายวีดีโอไว้ให้ ใช่เดี๋ยวงานวันที่สัก
เอาไอ้ใส่น้ำได้ป่ะ เดี๋ยวมึงเจอเพิ่งนี้
ทำไม
หูหูไว้หูไว้
ถ้าคิ้วคิ้วนี่ต้องต้อง
พ่อใส่เองเลย ไม่เคยโกนหัวเลย ดอม
ครับ
จะเอาน้ำใส่ชามหรือขันมาให้หน่อยลูก
น้ำใส่ขันใช่ไหมครับ
เดี๋ยว เออจะหลุดไปนะ
ได้
นะ
ได้ได้ลูกถูกต้องเอาเอาเอาเก้าอี้มาตั้งอันหนึ่งลูก เก้าอี้มีใต้ใต้โต๊ะมีลูกนะใต้โต๊ะในครัว เก้าอี้อ่ะ
ใส่นี่ป่ะ
ไม่ถนัด ไม่ถนัด ถนัดไม่ดีได้
ใช่แขก
เนี่ย
ฮะ
นี่ไง
นี่
ปู่ย่าตายาย
เยี่ยมเลย
โอ้ยดอก
อ๋อลงไว้โกนอีกรอบ
ได้โกนหัวยายก็ดีใจแล้วได้โกนหัวยายก็ดีใจ
<laughs>
คนนั้นใครใส่ไหม เอาเอาคิ้วเก็บไว้ด้วยล่ะ เอาคิ้วเก็บไว้ พัดจริงพัดจริงนี่นี่ เซียวเซียว นั่นน่ะสิ ข้างบนไม่เคยเท เสียวเสียวเสียว
ยังไงอ่ะ
เล่นไปเปื่อยอ่ะก็มืออาชีพนะ พูดแรงไปหน่อย โกนหัวได้ไหมอ่ะ ไม่ถนัดเนี่ย ต้องถนัดอย่างนี้ เอานี้อยู่นี่ พี่น้อยพี่น้อยให้กำลังใจ
มันเปื่อยอ่ะ
โอ้ย ฝั่งนี้โต๊ะ พยายามคิ้วแล้วเสริมคิ้ว เอาเงยนั่นนึง คิ้วมันตกไปแล้ว
พี่สวัสดีครับ
บ้าน
เธอไล่ไอ้กี้ลงไปได้ไหมแต่ไล่มันไม่ไป
จี้ลงไป
พี่เช็คเอาท์
อยากดูด้วย
เออ
เก่งมาก
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อันหนูเลยไหมเนี่ย ฮะ
เราอย่าพูดอยู่เฉย
เนี่ยไม่มีไม่มีเลือดนะพี่เจมมาเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แล้วไปแล้วข้างหนึ่งข้างหนึ่งข้างหนึ่ง เลือดนะ ดอมอยู่เฉยดอมอยู่เฉย ทำนี่เฉย